สนับสนุนโดยไทยแอร์เอเชีย มือถือ iMobile สามจี
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
จริงๆแล้วผมไม่ใช่คนเก่งในผมก็เป็นนักแข่งที่ก็ยังไม่เก่งแต่ที่ผมมีความพยายามมากกว่าปกติเนี่ยเพราะว่าผมโดนดูถูก นั่นก็เป็นเชื้อเพลิงในตัวผมนะครับที่ทำให้ผมแบบค่อนข้างสู้นะครับ คือตอนนั้นเนี่ยพ่อแม่เขาคงเขาอยากให้เราเรียนนั่นคือเป้าหมายแรกของพ่อแม่นะครับเขาก็เลยส่งไปที่ที่ไม่มีคนไทยเลยนะครับอย่างแรกและอย่างที่สองเขาให้เงินเดือนผมเดือนละ
ครับ
หกพัน บาทอยู่ประเทศอังกฤษนะครับผมกินข้าววันละมื้อตังค์ยังไม่พอเลยครับ
ครับ
คือมันเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่ครับ
ว่า ดัดนิสัยแน่ๆกะเราส่งไปดัด
คือทุกวิถีทางอะครับวันที่สองที่ผมอยู่อังกฤษเนี่ยผมเลยต้องไปสมัครงานร้านอาหารไทยอะครับ
ครับ แอบไป
แอบไปตอนแรกก็ไม่ได้แอบหรอกก็ทำงานเสร็จอาทิตย์หนึ่งเขาจ่ายตังค์เราก็มาเล่าให้พ่อแม่ฟังแม่แม่เนี่ยแบบทำงานหาเงินเงินปอนด์อะไรเงี้ยครับแม่บอกว่าฉันส่งเธอไปเรียนไม่ได้ส่งเธอไปทำงานหลังจากวันนั้นไม่เล่าเลย
อ่าแล้วพอตอนที่ไปอยู่ที่อังกฤษยังไงตอนนะฮะ
เพราะที่อังกฤษ ก็คิดได้ไงครับอย่างแรกเนี่ยเพื่อนคนไทยก็แทบจะไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีละไม่มีคนชวนละ
อ่ะแล้วพอไปอังกฤษตอนแรกก็พูดอยู่สองได้สองสามคำนะครับ yes no คำหยาบจบนะครับ
ครับ ครับเหงาไหมครับตอนอยู่ที่นู่น
โอ้โหเขียนจดหมายหาแม่ทุกวันเลยนะและทุกจดหมายจะต้องมีคราบน้ำตาแบบทำให้หมึกละลายครับ
ตั้งใจหรือว่า
ไม่ใช่มัน
มันหยดลงมาเองเออ
เสียใจนี่หว่ามันเหงาอ่ะ
ครับ
ลองไปอยู่เองดิ <laughs> แม่ แต่มันก็ดีนะมันสอนให้เรา
<laughs> อยู่คนเดียวได้
รู้จักตัวเอง
ตอนที่ไปอยู่ที่อังกฤษเนี่ยได้มีโอกาสแข่งรถอีกไหมหรือว่าไปสนใจเรื่องรถอีกไหมครับ
เนี่ย ก็คือพอเจอเพื่อนคนหนึ่งชื่อเซบาสเตียนเนี่ย
ครับ
เซบาสเตียนเนี่ยเป็นนักแข่งแรลลี่นะครับของประเทศเขาอยู่แล้วนะ
เป็นคน
เขาก็ชวนผมไปขับ Formula Ford เนี่ยครั้งแรกมันเป็น scholarship คือมันเป็นเหมือนว่าเขานักแข่งร้อยคนมา test แล้วสามคนผ่านเนี่ยทาง Ford จะสปอนเซอร์ให้เป็นนักแข่งในทีม Ford ณปีนั้นนั่นคือจุดแรกที่เข้าไปนะครับทำให้มีความรู้สึกว่าเราจะต้องทำยังไงก็ได้ที่เราจะต้องเราจะต้องชนะเราจะต้องแข่งให้เหนือคนอื่นเราจะต้องทำอะไรให้เหนือคนอื่นเพื่อให้คนประเทศเนี่ยนับถือและเคารพเรา
พอได้เป็นนักแข่งรถมีตังค์เข้ามาอีกไหมครับ
พอได้เป็นนักแข่งรถเนี่ยก็เริ่มมีความรู้สึกว่าแบบได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบแต่ก็ยังทำงานร้านอาหารอยู่นะ
ครับ
เพราะไม่ได้โด่งดังอะไรก็แค่เป็นนักแข่งกระจอกกระจอกรุ่นกระจอกกระจอกกันนะครับคือตอนที่เริ่มได้ไปแข่ง
ครับ
Formula Ford ก็ดีใจมากว่าตัวเองได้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 แข่งรถละก็โทรมาหาแม่ครับ มีวันหนึ่งแม่เขาแบบพูดแบบซึ้งๆหน่อยนะครับว่าชีวิตเนี้ยแม่ขอปริญญาแค่นั้นเองอะทำให้แม่ได้เปล่าอะไรเงี้ยหลังจากวันนั้นก็เลยเริ่มเปิดหนังสือเรียน แล้วก็ตั้งใจเรียน
อืม
ปีที่สองเนี่ยเพื่อนยุให้เปิดอู่ครับ เปิดอู่ความหมายคือเอาบ้านตัวเองนี่แหละ แล้วก็ซื้อรถ second hand มาซ่อมทำให้ใหม่แล้วก็ขาย แล้วแค่เออเอามาล้างหน่อยขัดเคลือบหน่อยนะ ตรงนี้เป็นสนิมก็ปะผุพ่นสีเปลี่ยนแม็กให้สวยๆหน่อย
ครับ
แล้วก็ขายได้เราก็คำนวณว่าเราต้องใช้ตังค์เท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่ได้กำไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็
ณณตอนนั้นคือเปิดไปกี่ปีครับ
เกือบสองปีครับ
เก็บตังค์ได้เยอะไหมครับ
ตอนนั้นเริ่มมีรถสปอร์ตหลายคันแล้วครับ พอเราเริ่มมีลูกค้าถึงอาจจะประมาณปีสองปีหลังนั้นมีลูกค้าถึงจำนวนเราก็ย้ายไปอยู่ซิลเวอร์สโตน
มันมันไปเริ่มต้นดริฟท์ได้ยังไงอะครับ
มันเป็นเริ่มเริ่มต้นคือผมแข่งรายการรถชนิดอื่น แต่ผมเนี่ยขับเข้าโค้งเร็วเกินไปหน่อย แล้วผมเกิดอาการรถอาการหมุนเสียจังหวะนะครับ
ครับ
แล้วผมก็เลยแบบมันให้คิดค้นว่าทำไมรถมันเกิดอาการอย่างนั้น ก็เลยบิวนิสสันสองร้อย คันหนึ่งไฟ pop-up นะครับ เวลาไหนเวลาว่างๆเนี่ย ก็จะเอารถไปซ้อมที่โล่งๆ อังกฤษมันจะมีสนามบินเก่าเยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็ลองลองเข้าโค้งให้มันเร็วเกินที่เราและรถสามารถเข้าได้นะครับ
ครับ
ตอนแรกๆก็หมุนเป็นลูกข่างเลยนะครับ ฝึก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 คือพยายามจับจุดให้ได้ว่าทำยังไงที่จะควบคุมมันให้อยู่ ถ้ามันเกิดอาการแบบเสียหลักขึ้นมาเราจะแก้ไขยังไง แล้วก็ค่อยๆเรียนจากจุดนั้นจุดนั้นจุดนั้น จนเริ่มควบคุมรถได้ ตอนนั้นเนี่ยผมก็ซ้อมของผมคนเดียวไป มีเพื่อนมีลูกค้ามีอะไรเห็นผมซ้อมเขาบอกเฮ้ยอยากขับอยากขับอย่างนี้บ้างสอนหน่อย
แปลกดี เออ
วันไหนวันอาทิตย์แล้วผมว่างเนี่ยเขาก็เลยเหมือนจะมาขับเป็นเพื่อน แล้วกลุ่มที่มันเล่นมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น เราก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการแข่งขันขึ้นมาเลย เราตั้งกฎของเราเองว่าใครขวางได้ไกลที่สุดและเร็วที่สุดชนะ
รู้ อ๋ออ๋ออ๋อ ในวันที่ที่กีกี้แข่งขันอยู่นะตอนนั้นนะครับ
ครับครั้งแรกที่จัดการแข่งขันครับ
ครั้งแรกที่จัดชนะไหมครับ
ผมเป็นคนจัดครับ
ไม่แข่ง คนจัดจะไม่ลงแข่งอ่าเพราะเดี๋ยวหาว่าไม่แฟร์ใช่ไหม
คนจัด ลงแข่งไม่ได้ครับ ไม่ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทั้งกฎกติกาทั้งอะไรจะไม่อะไรเดี๋ยวมันไม่เป๊ะครับ แล้วเราต้องคุมงานทุกอย่างครับ
ครับ อืม
นั่นคืองานแรกที่จัดแล้วหลังจากนั้นก็จัดขึ้นจัดมาเรื่อยๆนะครับจัดมาเรื่อยๆจนคือมีความรู้สึกว่าอยากจะให้ดริฟท์มันโต แต่ปี เก้าสิบเก้า ปี สองพัน เนี่ยเป็นปีที่ผมลงทุนมากในการจัดอีเวนต์ดริฟท์เนี่ยเพราะว่าใช้สนามฟอร์มูล่าวันจัดทั้งปีเลย ใช้สนามซิลเวอร์สโตนซึ่งสนามซิลเวอร์สโตนเนี่ยค่าเช่า
เป็นสนามใหญ่มาก
ค่าเช่า weekend หนึ่งมันสองวันนะครับ มันเป็นเงินเกิน ห้า ล้านบาทสำหรับบริษัทเล็กๆเนี่ยนะครับถ้าพลาดก็หมดตูดนะครับ
ครับ
แต่ก็กัดฟันที่จะทำเพราะอยากจะให้ธงไทย ได้ประกาศศักดาว่าอย่างน้อยผมก็เคยมาจัดที่นี่แล้วครับ
การจัดครั้งนั้นเลยกลายเป็นการที่ทำให้คนทั้งยุโรปรู้จักโด่งดังมากนะตอนนั้นในเรื่องของดริฟท์
ก็
ในยุโรป
ออกรายการทีวีแทบทุกรายการในยุโรปแล้วก็ออกหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับและหนังสือรถทุกอันนะครับ
จริงป่ะฮะณตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างครับ
ครับ ยังไม่บอกครับ
ยังไม่รู้อีกเหรอครับ
ไม่รู้ครับ
ขณะที่เราดังแทบทั้งกระกระชอนยุโรปในเรื่องของวงการคนที่ขับรถแบบนี้
ไม่บอกครับไม่บอก บอกปี สองพันสาม ครับ
นั่นปีสองพัน
ตอนนั้นปี สองพัน สองพันหนึ่ง ครับตอนนั้นเริ่มตั้งมีสามบริษัทแล้วมีอีเวนต์มีทำรถแข่งมีทำรถสปอร์ตอะไรเงี้ยนะครับเริ่มซื้อรถสปอร์ตทุกชนิดในโลก
อายุเท่าไหร่ครับ
จำได้ว่าผมซื้อเฟอร์คันแรกตอนนั้นผมอายุยี่สิบสามครับ
อืมโดยที่ไม่ได้ขอเงินคุณพ่อคุณแม่แม้แต่บาทเดียว
ใช่ครับ
มันเป็นเพราะอะไรครับมันเป็นเพราะว่าเราตั้งเป้าหมายไว้ป่ะครับว่าอยากที่จะได้รถคันอย่างนี้เลยหาแนวทางที่จะต้องทำแบบนี้
ใช่ คือเราชอบรถไงครับแล้วเราตั้งใจว่าเราจะไม่ขอตังค์ใคร
แล้วก็เอาทางที่ตัวเองถนัดมาใช้
ใช่ครับถ้าเราจะทำอะไรใครก็ตามเนี่ยทำให้มันแบบบ้าไปเลยทำให้มันเต็มที่ไปเลยผมว่า วันหนึ่งมันก็จะถึงดวงดาวตรงนั้นนะครับ
หลังจากนั้นเริ่มเริ่มบอกคุณพ่อคุณแม่ตอนปีสองพันสาม
ครับปีคือปกติปกติคุณพ่อแม่เขาจะมาหาทุกปีอยู่แล้ว
บอกเขาว่าไงครับ อืม
แต่เราก็จะไม่บอก
แล้วเขาไม่รู้หรอครับที่บงที่บ้านอยู่ดีมีรถคนละล่งเฟอร์รารี่อะไรจอดพอชเยอะแยะ
เขา เขาไม่รู้หรอกครับเพราะเขาคุณพ่อแม่จะอยู่ลอนดอนครับ
ครับ
แล้วผมผมจะอยู่ที่นอร์ทแฮมป์ตันครับห่างกันประมาณชั่วโมงกว่าแล้วพอคุณพ่อแม่มาปุ๊บผมก็จะแบบลางานบ้างอาทิตย์หนึ่งสักวันสองวันแล้วก็ไปอยู่กับเขาที่ลอนดอนครับ
ไปยังไงครับ
ขับรถไปครับแล้วก็ไปแอบใต้โรงแรมครับ
เออแล้ว <laughs> แบบเดียวกับตอนเด็กๆที่ต้องเข็นมอเตอร์ไซค์ไปจอดหลังบ้าน
เป็นคนที่ไม่บอกใครทุกวันนี้ทุกวันนี้ทำอะไรผมนอกจากพ่อแม่เขาถามจริงๆนะครับ ซื้อ Porsche จี ที สอง ซื้อ Lambo ใหม่ทุกปีอ่ะ
ครับ
ทุกปีต้องมีรถสปอร์ตเพิ่มคันหนึ่งหน้าบ้านเป็นของขวัญวันเกิดตัวเองมันช่วงปีใหม่พอดีครับ
ครับ